ใครถามผม
มันสั่นที่ตะแหลกเลย พูดน้ำยา บอกไปเดี๋ยวนี้พวกทรยศ คุณเป็นผู้เชิญพระเครื่อง ปั่นคอมา สั่นตะแหลก เปิดไปแล้วดี จริงเหรอ คน วางยา คนวางยาพ่ออยู่หัว ที่บ่า รวมถึงคาถา นี่เปิดไหมไม่ลองเปิดยัง อันนี้แต่อันนี้เปิดแล้ว เปิดแล้วเดี๋ยว ถ้าจะเอาก็บอกนะถ้าจะให้พูดอะไรก็บอก เอาเพลงมาดม ที่ห้ามอยู่ทางที่อีสาน มันเป็นไหนอ้วน อยากบอก อยากบอกทำไมเหรอ อยากบอกทำไมมีอะไร
อยากแกล้งหรือเปล่า
ฮะ
ที่อยากโดนแกล้งหรือเปล่า
เธออย่ามาแกล้งฉันนะวันนี้นะคุณโอ้นะ
พี่บอกว่า พี่คิวบอยู่ไม่ใครแกล้ง ส่งพี่อ้วนมา พี่อ้วน
เป่าเลย เป่านักเรียนถึงอยาก เอามันเสี่ยงๆก่อนเนี่ยหนักนั่งแบบ นั่นนักเรียนหมิ่นก้อน
ได้ไหมล่ะ ไม่เตี้ย นี่อ่ะ ได้แล้วกัน
เอาหรือยังรู้หรือยัง แล้วแต่โปรดิวเซอร์นะคะ วันนี้เลี้ยงไหมคะ
เต็งไอ้ที่
นี่สารสาระจะมาพฤหัสนะคะ
1,200 ท่านค่ะ 1,000 ละ
ถ้าพร้อมเปิดไมค์แล้วบอกนะ
โอเคเตรียมตัวเปิดไมค์ค่ะนับถอยหลัง
แล้ว1 ถึงพัน
99
9 10 9 11 9 12 9
98
จริงๆแล้วนั้นเปิดแล้ว
เสียงมาแล้ว
ฮะ อ๋อเหรอเสียงมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะคะ อัปเดตพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะได้ยินเสียงชัดกันไหมเอ่ย
เขาบอกว่าได้ยินเสียงแต่10 นาทีที่แล้ว
อ๋อเหรอคะ <laughs> ก็อยู่กับหญิงถาค่ะ
แอนนาเดียค่ะ
ฮะ ไหน
แล้วก็ทีมงานนะคะ
ไหน
ทีมงาน คุณกระต่ายคุณก๋อคุณโอพี่ควานพี่โอพี่ปิวไม่มาพี่ปิวไปซักผ้า
ค่ะพี่ปลิวไปซักผ้า2 วันนะคะ
วันนี้มีพี่นุกพี่โอนนะคะ
<laughs> เขาบอกว่าวันไหนพี่ปลิวหยุดน่ะให้บอกว่าพี่ปลิวไปซักผ้านะ
ล่าสุดเมื่อคืนโทรหาบอกว่า ไปป่า ตอนนี้ไม่กลับออกมา
ไปป่าไปทำไมก่อนเอ่ย
<laughs> ไปอาจจะไปหาดูของหรือเปล่าของแบบไปดูของป่า ไปสำรวจนะคะ
นะคะโอเคค่ะจากที่ไหนกันบ้างทักทายกันได้นะคะ ไม่ทราบว่าอะไรอีกจะกินแฮมมามีแล้ว นะคะจากที่ไหนกันบ้างฝนตกกันไหมเอ่ยนะคะลำปางวันนี้แดดออกค่ะอากาศดีนะคะแล้วก็ทางด้านฝั่งทางซ้ายมือของเรานะคะก็จะเป็นทางด้าน
ใช่ ท้องฟ้าแจ่มใส
FC นะคะที่มาเยี่ยมหาทางพลายศักดิ์สุรินทร์เนาะนะคะแพนกล้องหน่อยสิคะพี่ก่อ
ใช่ค่ะ
ไม่แพนเหรอ
กำลังดูตรงนี้ยังไม่ตัด
อ๋อ หันหน้าไปทางปุ่นไงป่อปุ่นนะปุ่นใครอู้ตัวแย่
วันนี้พ่อพลายเรากินต้นกล้วย
แล้วปุ่นอ่ะ ไปแล้ว1 ต้นนะคะ
แซวอยู่ว่าจะไม่เหลือไว้ให้ลอยกระทงเลยเหรอ
น่าจะหมดแล้วหมดแล้วก็ปีกข้าวกล้วยนี้
บลอยละ
นะคะ
โอเคบอกบลอยละโอเค
ใครอู้ตัว ใครอู้ตัวนะคะไม่ทราบว่า FC มาจากที่ไหนกันบ้างคะ
FC มีเราวันนี้เรามีทั้ง FC ในจอนะคะ 1,500 ท่านแล้วก็ FC ติดขอบสนามนะคะ
ฮะ ใช่นะคะ จากที่ไหนกันบ้างเอ่ย
ติดริมซ้าย
จากสมุทรปราการนะคะอุ้ยมาไกลเลยนะคะ
จากสมุทรปราการก็มีนะคะ
ค่ะ ฮะ ลำปางมีไหมเอ่ย
มีครับมีครับ
<laughs> ควานตอบแตนมดนะฮะ
เออ ใช่วันนี้เขาบอกว่าในนี้บอกว่าเริ่มปาร์ตี้ดาวกันเลยเห็นไหมวันนี้แอนเดียให้5ดาวติดมาแล้วบนหัว5ดาว
นะคะ วันนี้เราจะพูดคุยกันผ่านทาง คอมเมนต์เนาะนะคะเดี๋ยวทักทายกันสอบถามกันได้นะคะวันนี้คุณหมอไม่มานะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้คุณหมอว่าเดี๋ยวจะมาวันพฤหัส
คุณหมอโบนัสใช่ไหมเอ่ย
ใช่จะเป็นคุณหมอโบนัสนะคะจะมาวันพฤหัสบดีเนาะแล้วก็จะมาอัปเดตในเรื่องของการรักษาตานะคะข้อมูลคร่าวๆตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
มีการหยอดตาหยอดยานะคะก็
เท่าที่เราทราบเนาะ
10 โมงกับ4โมง
อือฮึค่ะ
ซึ่งบางท่านเคยเห็นไปแล้วตอนวันเสาร์
อือฮึ
คุณหมอก็มาหยอดให้ก็จะให้ พ่อพลายเนี่ยนอนตะแคง
อือฮึ
แล้วก็คุณหมอก็ไปหยอดเนาะ
ค่ะซึ่งเดี๋ยวทางคุณหมอโบนัสนะคะ สัตวแพทย์หญิงนะคะวรางคณา ลังกาพินนะคะ
ค่ะ
<laughs> ต้องขออภัยคุณหมอด้วยนะคะเพราะตะกุกตะกักนิดนึงก็จะได้มาอัปเดตนะคะ ผลการรักษานะคะ
ค่ะ
ดวงตาที่ทุกท่านที่หลายท่านถามเข้ามานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ จากที่วันนั้นวันที่ครั้งที่แล้วเรามีการงดไลฟ์เนาะเพราะว่ามีการหยอดยาขยายม่านตานะคะก็เป็นการตรวจสอบเพราะว่าได้ทีมสัตวแพทย์นะคะจาก
อ่าฮะ ค่ะ
จุฬา
อือฮึ
เป็นทีมแพทย์เชี่ยวชาญเลยซึ่งก็มาดูตาให้กับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นั่นเองนะคะเนาะ
อือฮึ
พ่อพลายของเรานะคะก็อย่างที่ทราบดีว่าเมื่อก่อนตอนแรกเนี่ยเรามีการบอกไปว่าปัญหาสุขภาพเบื้องต้นนะคะที่เปิดเจอที่ตรวจร่างกายของพ่อพลายตอนที่มาถึงแรกๆเลยก็จะเป็นแผลฝี
ค่ะ
ที่มีการผ่าเรียบร้อยนะคะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ายุบแล้วก็ดีขึ้นมากๆนะคะแทบจะมองไม่ค่อยเห็นละแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ขาซ้ายที่เหยียดตึงนะตอนนี้ก็มีการทำกายภาพนะคะทุก30เรียกว่าทุกวันวันละ30 นาทีทั้งการนวดการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าการฝึกให้เดินนะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ตาที่พบว่ามีต้อด้านขวา
อือฮึ
ต้อกระจกด้านขวาก็มีการตรวจสอบนะคะตอนนี้ คุณหมอก็บอกว่ามีการหยอดยานะตอนนี้หยอดยาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจกันทุกๆ6เดือนนะ follow up กันทุกๆ6เดือนนะคะ
อือฮึ ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมเนาะก็
ใช่ หลายท่านยังปิดเทอมอยู่
วันธรรมดาก็ นักท่องเที่ยวเยอะนะคะก็เข้ามาเยี่ยมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานะคะ ทำไมเกิดการ dead air ขึ้นนะคะ
มี กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่
อ๋อกำลังอ่านคอมเมนต์นะคะวันมีขอบคุณอะไรไหมเอ่ยน้องเดียอะสักนิดนึง
วันนี้มีขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณก็มีนะคะมี
ค่ะ
มีพัสดุนะคะมีพัสดุเนาะจาก
ค่ะ
คุณเจเอนะคะ คุณเจเอนี่ก็ส่งมาให้ทำเป็นชุดเป็นชุดเลย
อือหือ
ช่วงนี้เข้ากันเลยช่วงนี้แถวบ้านเรามีก๋วยสลาก
อ่า
<laughs> แล้วก็มีคุณศิรินาพี่ศรีนาส่งหมี่กรอบมา
<laughs> ค่ะ
นะแล้วก็มีจากหน้าถึงพี่ปลิวนะคะส่งผ้าห่มมาให้นะคะอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นชื่อผู้ส่งเป็นใครแต่ว่าพัสดุเป็นผ้าห่มนะคะมีคุณสาวินีแอบคอนบุรีนะคะแล้วก็มีพัสดุจาก
ค่ะ
Out of the Sea ชลบุรีนะคะที่ส่งมาเนาะแล้วก็นี่เมื่อวานที่แอดบอกเอาขนมไปให้พวกเราเป็น
อือหือ
FC พี่ถิเรียมจากแม่สอด นะคะก็ส่งขนมมาให้พวกเรานะคะ ซึ่งพวกเราก็ได้ทำการชิมแล้ว <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับพัสดุนะคะแล้วก็น้ำใจที่ส่งมาให้นะคะถ้าเกิดว่าตกหล่นของท่านใดต้องขออภัยด้วยเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อาหารช้างหลายท่านก็ฝากมานะคะหลายท่านฝากมาครั้งที่แล้วเนี่ยเอาของคุณที่ติวรันกับของคุณยังค้างของคุณเลยนะที่พี่อาร์ตี้ไอพี่หญิงรับอะ ของครูเกษียณ
อ่าฮะฮะของ
ฟ้าแดงหรืออะไรเอ่ย
กลุ่ม กลุ่มเพื่อนจำไม่ได้อ่ะ อ่า <laughs> จำไม่ได้ค่ะก็คือมาเจอที่หน้าหลากเขาก็ฝากซื้ออาหารให้พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ด้วยนะคะหรือจะให้ทางเชือกอื่นๆก็ได้อยู่ที่ทางเจ้าที่ได้จัดความเหมาะสมให้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะคะ
แล้วก็มี <laughs> ล่าสุด
แน่แน่แน่อย่าเลยนะพี่
พี่หญิงอุตส่าห์ว่าพี่ปิวไม่อยู่ไม่มีคนแกล้ง ยังมีพี่โอ๊ตอยู่
อืม
แต่ถ้าไม่มีพี่ควานอยู่ทั้ง3คนก็อยู่ไม่ได้ <laughs> ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พูดถึงตะกร้าที่ฝากมาให้พ่อพลายก็จะจัดทยอยเมื่อเช้าเดียไลน์แล้วก็เดี๋ยวก็พาไปดู
ค่ะ
ที่สังกุงของเรา
อ่าฮะ
ว่าการจัดเตรียมอาหารของเราทำอย่างไรนะคะ
ห้องเครื่องเนาะห้องเครื่องอยู่ตรงไหนเอ่ย
ห้องเครื่องก็ จะลึกลับซับซ้อนนิดนึงอยู่ใต้อาจารย์
<laughs> นะฮะเวลาใครมาชมการแสดง ทางสังกุงห้องเครื่องบอกว่าอะไรเอ่ย
ไหน
อันนี้อะไรคะ
อ๋ออันนี้ของอันนี้คุณเพนสี
ฮะ
ที่ฝากมาวันนั้นให้จำนวนเงิน ฝากมาทั้งหมด40ตะกร้าตะกร้าละ50 บาทนะคะก็ฝากให้พ่อพลายด้วยแล้วก็เชือกอื่นๆใช่ไหม ห้องแถวแถวนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวของคุณเพนสีนี่กำลัง
ฮะ
รออยู่ในคิวใกล้ละนะคะใกล้ละนะคะเพราะว่าพ่อพลายเองตอบคำถามก่อน
อือหือ ฮะ อ่า
มีคนสงสัยว่า ศักดิ์สุรินทร์น่ะน้ำหนักไม่ขึ้นหรือเปล่า
อือหือ
จริงๆแล้วน้ำหนัก 3930 ที่ชั่งล่าสุดนะคะเป็นน้ำหนักที่ยังไม่ได้กินอะไรเลย อาบน้ำเสร็จแล้วลงมาปุ๊บชั่งเลยแต่น้ำหนักก่อนหน้านั้นที่
อือหือ
3930 เป็นน้ำหนักที่กินข้าวกินน้ำมาเรียบร้อยกินน้ำประมาณ
อือหือ
20 ลิตร กินข้าวประมาณ20 โลนะคะอันนั้นคือเป็นน้ำหนักขึ้นก็คือมีน้ำหนักขึ้นแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้ขึ้นมากนะคุณหมอก็บอกว่าก็สอบถามทางคุณหมอศักดิ์ก็บอกว่าเป็นเกณฑ์ที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะเราก็ควบคุมน้ำหนักเพื่อให้เขาได้ทำกายภาพไประยะหนึ่งก่อนเนาะถ้ากินเยอะมากไปกินของหวานเยอะมากไปสมบูรณ์มากเกินไปเดี๋ยวก็
อือหือ
จะเข้าสู่ช่วงตกมัน
ค่ะ
จริงๆอาการตกมันอย่างที่คุณหมอเคยบอกแล้วว่า อยากให้ถึงช่วงตกมันเพื่อที่เราจะได้รู้จักนิสัยเขา
ใช่นะคะ
แต่ว่าเนื่องด้วยช่วงนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าการทำกายภาพของเราเนี่ยค่อนข้างได้ผลดี
ค่ะ
เริ่มมีอาการงอขาได้แล้วรวมถึงเพิ่งจะได้รับการตรวจตาไปนะคะก็ควบคุมอาหารให้อยู่ในปริมาณเนี้ยกำลังถือคุณหมอว่าถือว่ากำลังดีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กินหญ้ากินต้นกล้วยกินเต่าร้าง
อือหือ
เป็นพืชผักที่มีประโยชน์
ค่ะ
ไม่มีน้ำตาลสูงนะคะ
ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะหลายๆท่านนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้กับทางพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเรานะคะ
ค่ะ
ในด้านของการ กายภาพเนาะแล้วก็ติดตามตั้งแต่วันที่เริ่มกายภาพวันแรกนะคะจนวันที่
ค่ะ
วันครบเลยวันที่ครบวัน
ครบ30วันวันที่5ตุลาแล้วก็วันที่6 ก็ตรวจสุขภาพ
ก็ได้เห็น ได้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเป็นผลที่ดีขึ้นนะคะเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะของพลายศักดิ์สุรินทร์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีคนถาม วันอาทิตย์มีการนั่งก้อมไหม
วันอาทิตย์นี้มีค่ะอาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์นี้มีการนั่งก้อมอาทิตย์ที่แล้วเนื่องจากว่าช้างติดภารกิจนะคะแล้ว
ใช่ถ่ายทำนะคะถ่ายห่นังนั่นเองนะคะถ่ายหนังบอลิวูดนะคะเมื่อ
ใช เมื่อเช้าพาไปดูแล้วน้องสมศรี
อ่า
นางเอกบอลิวูด
สมศรีเป็นนางเอกบอลิวูดเหรอรอบนี้
<laughs> ใช่
นะฮะก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะยกเลิกกัดนางก้อมไปเนาะเพราะว่าช้างของเราเนี่ยติด
เป็นตัวหลัก ติดภารกิจ
เข้าฉากติดเข้าซีนนะคะแต่อาทิตย์นี้นะคะวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะมีไปกัดนางก้อมเหมือนเดิมค่ะใครไปเอ่ย
ค่ะ มี FC หลายท่านถามมา FC ถามมาว่าไปเมื่อช้างเชือกไหนไปไม่ทราบเหมือนกันเมื่อเช้า
ยังไม่ทราบ
ถามสมศรีแล้วสมศรีไม่ตอบ
ก็ยังไม่ทราบเขาว่าจะเป็นเชือกไหนไปแต่ที่แน่ๆเนี่ยหญิงไปค่ะ <laughs> อาทิตย์นี้หญิงไปนะคะ
เจอกับสีดอหญิงถาได้นะคะ
ค่ะ
ช้างไม่รู้แต่สีดอหญิงถาไปแน่นอน
ค่ะ เมื่อกี้มีคนถามว่าพี่ปลิวไปไหน
พี่ปิวไปซักผ้าค่ะ
นะคะ ตอนนี้ใครถามว่าพี่ปลิวไปไหนพี่ปลิวไปซักผ้าครับถ้าเกิดว่าพี่โอ๊ตไม่มาล่ะพี่โอ๊ตไปไหน
ยืนยันคำตอบเดิม พี่โอ๊ตก็ไปซักผ้าเหมือนกัน
พี่โอ๊ตไปตากผ้านะคะ
อ๋อเหรอตากผ้าเหรอไม่ซักใช่ไหม
แล้วพี่นุ๊กไปไหนคะพี่นุ๊กไปปั่นผ้านะ จะสลับกันนะ
ไม่พี่นุ๊กอะถ้าเขาอยู่เดี๋ยวนี้ FC เขารู้พี่นุ๊กหายไปคือไปฮันนีมูน
อ๋อเหรอ ไม่เคยได้ของฝากกลับมาให้เลยนะ
เขาไปฮันนีมูนก็ไปพักผ่อนนะคะไปพักผ่อนเนาะ
นะไม่ต้องไปรบกวนเขาเนาะ
ค่ะ
เขานี่ก็ตึงบดีบดักนะ
แต่
นี่อย่าง
อยากรู้เรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
มานั่งนี่เลยมาอู้กันนี่ นั่งให้นะนั่งกลางนี่นะ นั่งกลางนะเอาก่อน
เดี๋ยวลองพักก่อน นั่งตักเลยมา
มาเอา
นี่เห็นไหมศักดิ์สุรินทร์ถึงก็เรียกเลยโอ๊ตน่ะ
นั่งนี่
เรียกให้พี่โอ๊ตมาให้พี่โอ๊ตมานั่งข้างๆ
นะ
ใช่อีกแล้ว
เอาอย่าง
เห็นไหม
ก่อนย่าตั้งหน้าขนาดเปลือปะเตออ่ะ
เฮ้อไอ้ควายมานั่งแต่แหละเฮ้อปอมานั่งแต่แหละ
ปะกล้วยเหลือหันก้อมหนึ่งอ่ะพี่โอ๊ตนั่งตรงนี้พี่โอ๊ต
ใช่ไหม
พี่โอ๊ตนั่งตรงเพ
อ๋อ กะกำนี่
สวัสดีนะคะ 2,000 ท่านนะคะวันนี้เราจะเฮฮาปาจิงโกะกันนะคะพูดคุยกันสนุกสนานนะคะ
ตอนอย่าบอกว่า FC อ่ะ ไม่ได้รักแค่แบบพ่อพลายและช้างตอนนี้เผื่อแผ่ไปถึงลีโอมือแล้วก็นี่ไฮยีน่า
ไฮยีน่า
เขามีหลายชื่อมาก แต่ว่าตอนแรกเดียเรียกเขาว่าเสือเสร็จแล้วก็มีคนว่าเขาเหมือนไฮยีน่า
คือในนี้นะ ชื่อของหมาในเนี้ย คือหลากหลายมากอาจจะมีเป็นเซตปาร์ตี้มีนะก็จะมีแต่น้ำแข็งเนาะ
ใช่น้ำแข็งแสงโสมโซดา
แสงโสมนะละ <laughs> มีน้ำแข็งแสงโสมโซดานะเป็นเซตปาร์ตี้นะ
มีหลายชื่อ ใช่ไม่ต้องถามเลยนะว่าเจ้าของเป็นคนยังไง
<laughs> ซึ่งที่จะเห็นบ่อยๆเนี่ยก็คือเห็นแสงโสม จะมานั่งอยู่หน้าออฟฟิศของเราพี่ก็จะเรียกว่าแสงระวี
<laughs> แสงโสม
แสงระวีจริงๆชื่อแสงโสมนะแต่พี่เรียกแสงระวีนะ
ค่ะ มีบางท่านสอบถามมาว่าอยากเห็นตอนคลิปน้องสมศรีแสดงหนังอันนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะเนื่อง
ค่ะเป็นลิขสิทธิ์ของทางบอลิวูดเขานะคะ
ใช่ เป็นลิขสิทธิ์ของทางกองถ่ายนะคะแต่ว่าล่าสุดนี้ของเพจที่เอาลงใช่ไหมที่พี่ควานแต่งตัวนะอันนั้นดูได้นะคะอันนั้นดูได้
พี่ควานแต่งตัวเดี๋ยวก่อนอันนั้นคือถามหน่อยว่า ตัวละครเล่นเป็นตัวอะไรเอ่ย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
เหมือนเมาคลีอ่ะถ้าดูแล้ว
เมาคีล่าสัตว์
ลักษณะเป็นเมาคลีอ่ะเป็นเมาคลีลูกหมาป่า
แต่หนังเหมือนจะเป็น
เหมือนจูเมนจี้อ่ะเหมือนจูเมนจี้ที่มันติดอยู่ในเกมอ่ะ
แต่
จำได้ไหมเคยดูไหมเคยดูจูเมนจี้ไหม ใครเคยดูจูเมนจี้บ้างคะจูเมนจี้ภาคเก่านะไม่ใช่ภาคใหม่นะภาคสมัย ยุค90น่ะ จูเมนจี้เกมจูเมนจี้อ่ะ แต่งเหมือนนั้นจริงๆตอนแรกที่พี่เห็นพี่ว่าอันนี้เปิดแสดงเปลี่ยนมีอย่างกันนี้
พี่ควายของเราแปลงพี่ควานของเราแปลงร่างนะคะแปลงร่าง
ฮะ ไม่ได้ไปแสดงที่เปิดกันนุก
ยังภาษาก็แบบอยู่วะ
ฮะ
ยังปึ้งอะนะ
ลีโอ and the Gang ไปไหนลีโอ and the Gang ไม่รู้จะมาบ้างไม่มาบ้างนะคะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ที่โรงรักษา
ใช่ก็จะมีวิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่งมาบ้างตามอารมณ์ของเขานะคะ
โอ้วะ
เวลาไปถ่ายคลิปไปเก็บภาพก็ต้องคอยไล่บ้างนะฮะเพราะว่าชอบกวนกันชอบกวนเราเหลือเกินนะฮะ แก๊งลีโอ
ล่าสุดก็คือตอนที่กลุ่มช้างข้างในปังไม่หวังอ่ะที่เป็นช้างแบบวัยรุ่นช้าง เขาเรียกช้างบอยแบนด์ออกมาสองตัวนี้ก็ถูกเก็บเข้าไปขังอยู่ในห้องนะคะออกมาเพ่นพ่านไม่ได้
นะฮะ นี่จะเห็นเขาสะบัดงวงนะจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ควงงวง
ควงงวง ควงงวง
ควงงวงนะ
เป็นภาษาจีนควงงวงอยู่
อย่าง กล้วยที่เขาต้นกล้วยที่เขากินไปเนี่ยมันตกที่พื้นเนาะเขาก็จะพยายามเป่าก่อน
ค่ะ
เป่าให้ทรายอ่ะมันหลุดออกไปก่อนประมาณนึงนะฮะ
ก็อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นความฉลาดของเขาความฉลาดของช้างเนาะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมี FC ที่เราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเอาหญ้าวางบนพื้น
อือหือ
ทำไมเราไม่เอาแบบใส่ถาดใส่อะไรรองจริงๆแล้วการใช้งวงของช้างเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะอย่างเช่นเขาหยิบเอาหญ้ามาปัดมาสะบัดก่อนนะก็เป็นการเอาทรายเอาเศษดินอะไรออกก่อนแล้วก็เป็นการใช้กล้ามเนื้องวงนะที่มีกว่า40,000
อือหือ อือหือ
กว่ามัดเนี่ยที่อยู่ด้านในที่แข็งแรงเนี่ยได้ใช้นะคะ
อืม กล้ามเนื้องวงเนี่ยมีอยู่ประมาณ40,000ถึง100,000มัด
ใช่
นะคะ
แข็งแรงมาก
รับน้ำหนักได้กี่กิโล
รับสามารถยกของหนักก็200-300 โลนี่ชิวๆ
อือหือฮะ3 โล
3 โลนอกก็ยกได้เอา
ว่าไปเรื่อยอะพี่โอดนี่ก็
ระดับนี้ 200-300 นี่
อ่าน นะ เอาอย่างเอาอย่างป่อ
โล10 ขีด
เอาอย่าง ฮะ เอาอย่าง นั่น นั่นเอาแหมเอาแหม
จะกินยัง
เอาแหมเหรอ
นี่ก็มีคนจับคู่จิ้นให้กับ พ่อพลาย
อ่าฮะ
น้องสมศรีบ้างใบตองบ้างแม่ใบตองบาราวันนี้แม่ใบตองยังไม่มา
ใบตองเดี๋ยวนี้มาแอบดูหรือเปล่า
วันนั้นมาอยู่วันนั้นก็มาเหมือนเดิม
เวลาเนี่ยไม่แอบดูแต่4 โมงอ่ะ
เดี๋ยว4 โมงมา
เออชอบมาแอบดูชอบแบบ พาบาลันมาแอบดูลุงข้างบ้านแบบประมาณแบบ บาลันเราไปดูลุงกันเถอะ
เออ
ลุงเขาจะขึ้นบ้านละ
เป็นปีกบ้านละไปลักพอก่อน
เออไปลักพอไปเหรอแล้วอย่างเอียบเป็นมายืนนี่เป็นพาเขาตอนอ่ะหมาพออ่ะเพื่อมันจะขึ้นบ้านขึ้นเฮือนอ่ะเอาละมาลักพอเปิ่นใบตองเนี่ย
อยู่ตั้งนานไม่ดู
นั่นมันก็
เจ้าอย่าแหมหมอ
<laughs> ปุ่นอาหารหน้ามันแต่ปุ่นอ่ะปุ่นใครทายหุบตัวอ่ะปุ่นอ่ะ
นี่ไปหา FC ก่อน
ก่อห้องอ่ะก่อห้อง
ถ้าเกิดว่าแอดมินพูดแล้วแบบเริ่มเสียงดังขึ้นไม่ใช่แล้วนะคะหูเริ่มไป
<laughs> หูเริ่มอื้อ
เอฟหลายทีหูเริ่มอื้อละ
นะคะอ่ะจากที่ไหนกันบ้างขอคุยขออ่านเม้นหน่อยนะคะนี่มีทางคุณพัชรีบอกคิดถึงพ่อพลายจังเลย
คุณเก๋บอกอ้อย ฟังผมอะไรติด
นะคะชี้งวงเอาอะไรคะเรียกหาพี่โอ๊ตนะคะน่าจะเห็นมะขามเปียกเห็นไหม มะขามเปียกนะคะ น้องเดียภาษาอังกฤษหน่อยสิคะทักทายแฟนคลับต่างชาติ
กำลังนึกว่าจะถามว่ามะขามเปียกภาษาอังกฤษคืออะไร เป็น water tamarind มะขามน้ำ
I have water
มีน้ำนะคะ เดี๋ยวทักทายนะคะแฟนเพจชาวต่างชาติอ๋อมีด้วยม
ค่ะ มีสิพี่กี้ไม่เห็นอยู่
ีนะคะ So ladies and gentlemen, welcome back for Saksurin Daily Life Update. And today we are not more information, but just talking with all the fan club that who want to see Muthu Raja or Saksurin. So now, last week he got the treatment because of his eye have a cataract, and we just check what the problem in his eye. So in next Thursday, our veterinarians, Dr. Bonas, will spread the information to all the fan club over abroad. And right now he just calling more food and food. So we have to control the nutrition. Couldn't feed him with a lot of sweet fruit, but we feed him with the banana grass, banana tree, and some kind of palm that he love it. And every day he also got treatment for therapy for his leg that walk for 30 minutes and get massage from our mahout. ก็อัปเดตให้แฟนเพจชาวต่างชาติ
อือฮึ
เพราะว่าล่าสุดที่ได้เจอท่านทูตที่ท่านเกษียณแล้วก็ได้มาเยี่ยมพ่อพลายเนาะแล้วก็ท่านก็พาเพื่อนศรีลังกามาด้วยก็ได้มีการพูดคุยสอบถามมันก็บอกว่าท่านก็บอกว่าขอภาษาอังกฤษเยอะนิดนึงเพราะว่าบางทีฟัง
ค่ะ
<laughs> อยู่
อ่าฮะ
ก็บอกอะไรเดี๋ยวก็แต่ก็บอกไปแล้วนะคะวัตถุประสงค์คือมานั่งเมาส์มอย <laughs> มานั่งเมาส์มอยกับ FC ด้วยนะคะ
ค่ะ อ่ะไหนดูหน่อยซิ
นี่มะขามเปียก
ฟักทองต้องเข้าแล้วนะ นะฮะ ฟักทอง FC บอกว่าฟักทองต้องเข้าหมดแล้วหมดแล้วมั้งเนาะ
น่าจะค่ะ
นะฮะไม่
จริงๆฟักทองก็เป็นอาหารเสริม
ค่ะ
อาหารเสริมอาหารหลักอะคือหญ้าอาหารเสริมก็จะมีฟักทองมะขามเปียกกล้วยอ้อยนี่เพิ่งจะมีผู้บริจาคใจดีบริจาคมาให้2 หรือ 3 ลำรถ
ค่ะ
2 หรือ 3 ลำรถเนี่ยแหละนะคะเห็นล่าสุดนะคะก็เป็นขนมหวานอย่างดีเลยสำหรับน้องช้างน้องช้างชอบนะคะป๊อกกี้นั่นเอง
ค่ะ แล้วตอนนี้ ตะกร้าอาหารช้างของทางฝั่งห้องแถวกับฝั่งตรงเนี้ยของศักดิ์สุรินทร์นี่อีกเยอะไหมเอ่ยคิว
ตอนนี้ตะกร้าคิวอาหารช้างก็จะมีของพ่อพลายนี่ ยังค้างของกลุ่มครูเกษียณฟ้าแดงใช่ไหมคะ
อือฮึค่ะค่ะ
อีก10ตะกร้าเนาะใช่ไหม10เท่าไหร่หรือ5กระเช้าจำไม่ได้จำตัวเลขไม่ได้นะคะแต่ว่าจำชื่อจำคนให้ได้แล้วก็ มีท่านหนึ่งฝากทาง
อือฮึ
คุณหมอตองมาอีก200
ค่ะ
บาทนะคะส่วนคุณหมอตองช่วงนี้บอกว่าติดภารกิจ
ค่ะ
เดินทางเหมือนหมอเหี่ยวเลยก็ช่วงนี้ติดภารกิจเดินทาง
คุณหมอเหี่ยวไปกระบี่นะคะ
กลับมาแล้ว
เอากลับมาเหรอ
แล้วก็ไปสกลนคร
อือฮึ
แล้วก็ของ หมอตองนะคะก็แจ้งว่าช่วงนี้เดินทางเหมือนกัน
อือฮึ
ไป
พี่หมอล่ะไม่เจอพี่หมอเลยพี่หมออยู่ไหนอะนก
พี่หมอ
พี่หมออ่ะ
มีใช่ใช่มีประชุมเขาตอนแรกถามแล้วว่าวันนี้มีคุณหมอมาจอยกับเราไหมนะคะ
ประชุมแล้วเหรอ
ก็คุณหมอว่าวันนี้มีประชุม
อือฮึ
ช่วงนี้ปลาเยอะ <laughs> ประชุม
ส่วน หลายท่านนะคะที่ถามเรื่องของการรักษา ดวงตานะคะของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะเดี๋ยววันพฤหัสนี้นะคะ ขอแจ้งให้ทราบเลยแล้วกันนะคะว่าวันพฤหัสนี้คุณหมอโบนัสนะคะจะมาอัปเดตการรักษานะคะตาของพ่อพลายนะคะว่าผลการรักษาเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่มีการหยอดตาขยายม่านตาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลายท่านก็อยากจะทราบผลเนาะก็ถามเรามาทางส่วนตัวบ้างก็มีนะฮะว่า
ใช่ จริงๆมีการอัปเดตไปแล้วนะผ่านเพจโรงพยาบาลช้างนะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้คุณหมอมา
อือฮึ
อธิบายเพิ่มเติมนะแล้วก็รวมถึงกระบวนการการรักษาแต่ว่า
ค่ะ ค่ะเผื่อใครมีคำถาม
ใช่ใช่
ไม่เข้าใจตรงไหนบางทีอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจอย่างเงี้ยก็ถามได้เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายเป็นภาษาพูดที่เข้าใจง่ายนะคะบางทีอาจจะเป็นศัพท์ทางการแพทย์
ค่ะ ใช่
นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ยังมองเห็นอยู่นะคะนี่มองซ้ายมองขวามองอาหารนะคะยังถือว่าภาพรวมตอนนี้ก็
อือหือ
สุขภาพดีนะจากที่ดูแบบตาเปล่านะดูแบบตาเปล่าแล้วก็จะเห็นว่า
ฮะ
ผิวมีน้ำมีนวลดู หล่อเหลาขึ้นนะคะถ้าใครได้มาดูพ่อพลายใกล้ๆจะเห็นว่าพ่อพลายมีหนวดตรงโคนงาด้วยนะด้านนี้
อือหือ
เป็นสีดำๆใช่
ที่ปลายปากก็มี ตอนนี้ขนแบบว่าขนยาวอ่ะ
พี่ปิวว่าเป็นอะไรนะเขาแพะ
เออเริ่มขนยาวตอนเนี้ยต้องตัดไหมอ่ะตัดก็นก ต้องตัดก็ใหญ่ยาวๆอีก ขนที่มันออกมาทางปากทางงาเนี่ย
ให้ตัดก็เอาไว้
ปล่อยเลยกะ อืมบตัดเนาะ
เป็นธรรมชาติของเขา
อ่าฮะ
ทำไมของพี่นุ๊กยังต้องตัดหนวดอ่ะ เอา <laughs> พี่นุ๊กว่าคนละอย่างกัน
เดี๋ยวยาวนะเดี๋ยวยาวนะ ถามเยอะเดี๋ยวยาว
หาต่อเอาเราไม่ถึง
<laughs> หญิงถามีหนวดไหม
มีค่ะ
ไม่ต้องถามหญิงถา
เพื่อความละมุนนี
แอดเดียก็มีล่าสุดคือโกนขนหน้าแล้วก็ มีดบาด หน้าด้วย
ห้องเอาอย่างป้อ
เป็นผู้หญิงมีหนวด
นะ
เอาอะไรคะ วันนี้
เออเสียงม่วนจนพูดอาหารหน้าไปแต่พูดนะเปิ้นไทยโหไปนะเปิ้นขยักเซลฟี่ตัวในปอฮะพูดนะหันไปตังพูดน่ะเปิ้นอยู่ตีระเบียงพูดนะ
กินอะไร เนี่ยเนี่ย FC เปิ้ลจะทายหูมา
ก่อห้องไปแล้วก่อ
บอกไป
น่าจะมานะฮะนี่ยัง
บ่ใจห้องไปตะพุ่นบ่ได้กันลูกเออบะมีอย่างแล้วว่ะ
ถ้ายิงหาขนาดนั้น
เอาอย่าง
นี่คุณเล้งฟาร์มาซิสให้ข้อมูลนะบอกว่า มีอะไรนะ There's an elephant named สมศรี 10 years old of this elephant center <laughs> She's star of this elephant and she อะไรนะ
อือหือ
she may be in the movie soon นะคุณเล้งฟาร์มาซิสที่เคยฝากขนมมาให้นะคะ
มีคนฝากขนมนะคะฝากขนมให้น้องนะคะ
อ๋อฝากขนม เดี๋ยวให้ทีม รับนะคะ
ให้พ่อพลายนั่นเองนะคะ
ใช่
น้องนี่คืองงเลยฝากให้เราหรือเปล่า <laughs> เออหูแล้วเดี๋ยวมาฮะละขนมมาละ
คือในจอนี่คือแบบยืดคอแบบ
เพื่อกินวันละกี่อันน่ะ นุก เพื่อกินวันละกี่อันอ่ะ
ไอ้ขนไออันนี้เดี๋ยวนี้นี่
ขนมเนี่ยเพื่อกินวันละกี่อัน
วายวายตก ทำตก นี่อันนี้เป็นเขาเรียกว่า snack บำรุงสุขภาพสำหรับสัตว์กินพืช
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ตรงจะมีขายตรงที่ของแม่ใบตองแล้วก็มีหยุดไปช่วงนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าคิวอาหารกระเช้านะของแม่ใบตองแล้วก็อันเนี้ยมีค่อนข้างเยอะ
อือหือ
แม่ใบตองกินขนมหวานจนตาโต <laughs> ไปเจอแล้วก็ตาโตแบบ
ไม่มีใครถือมาให้นี่ตาโตใส่นะ
น้องแสนหวานก็คิวยาวนะน้องแสนหวานนะคะอันนี้เป็น
อือหือ
snack บำรุงสุขภาพสำหรับสัตว์กินพืชนะคะกินได้ทั้งช้างยีราฟกระต่ายชินชินล่า prairie dog หนูตะเภา
กระต่ายกินได้เหรอกระต่าย
กระต่ายแอดกระต่ายลองกันสิ
แอดมินก็กินได้
อันไหนกินให้ดูหน่อยสินุก
แต่มันหอมอยู่นะ มันหอมอยู่
ฮะ
ดูไปดูมาเหมือนอันนี้
ซิก้า
ซิก้า
น้องขอ
ฮะ
หอมหอมอยู่
หอมเหมือนน้ำอ้อย
อันนี้ก็จะคุณสมบัตินะคะพัฒนาการทำงานของระบบ ทางเดินอาหารตับไตการไหลเวียนโลหิตเสริมสุขภาพสัตว์ต้านอนุมูลอิสระโอ้กินแล้วจะไม่แก่นะจ๊ะต้านมะเร็งลดปวดลดการอักเสบ
ค่ะ มีFC นะคะถามว่าอยากจะซื้อตะกร้าอาหารให้ศักดิ์สุรินทร์นะคะแต่อยู่ต่างจังหวัดพอจะมีช่องทางไหนไหมคะ
ซื้ออาหารให้พ่อพลายใช่ไหมคะอ๋อ
ซื้อตะกร้าไงคะ
inbox ได้เลยค่ะ inbox ได้เลย
inbox มาทางแฟนเพจเลยนะคะที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
ใช
จังหวัดลำปางนะคะไทย
่